อี พี นี้พิเศษสุดๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราขับมอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์
อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว
ครั้งนี้เราจะไปสนุกกันที่ campmore จังหวัดสุพรรณบุรี เพราะที่นี่มีทั้งวิวริมน้ำสุดชิล พร้อมกิจกรรมทางน้ำให้เราเล่นแบบจัดเต็ม
<laughs> ตอนขี่มอไซค์มายังไม่ไหม้เท่าตอนกางเต็นท์เลยอะ
และที่สำคัญทริปนี้เรามีเพื่อนมาด้วย
อุ้ยทุกคนนะผมต้องจะเอาชีวิตรอดข้างในป่าทุกคนเนอะ
ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกัน Let's go วันนี้เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Sleek อี วี มาตั้งแคมป์เพราะอยากสัมผัสกับธรรมชาติแบบเต็มๆ อยากมี feel ลมปะทะหน้าครับ แถมยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย ด้วยความที่เป็นครั้งแรกที่เราเดินทางแบบนี้ก็ต้องเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆกันบ้าง แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะมันสนุกมาก
ไปบ้างฮะ
สนุกฮะ
ร้อนไหมเนี่ย
<laughs> ร้อนมาก
ตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราจะไปกางเต็นท์กันแต่ทริปนี้เราเดินทางกันด้วยมอเตอร์ไซค์ไอ้นี่มันเข้าปากอ่ะ
หน้าไหม้แล้วน่ะ
เข้าแบบมันเข้า
ไปรีบไปเลยเดี๋ยวจะร้อนมากกว่านี้
ไม่ใช่ว่าจะถึงช้าอะไรนะ มันร้อน ตอนเนี้ยเวลาบ่ายโมงแดดกำลังเปรี้ยงเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวรีบเดินทางกันก่อน
ไปเลยไป
ร้อน
เดี๋ยวไปหาน้ำกินด้วย
โอเค อีกนิดนึงจะใกล้ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ เราแวะพักกินข้าวกินน้ำเติมพลังกันก่อน วันนี้อาจจะเห็นปิ้นในลุคที่แบบว่าแปลกตาไปนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากางเต็นท์ ตื่นเต้นมากๆ แล้ววันนี้นะคะ เราอะนัดเพื่อนของเราเอาไว้ แต่ว่าจะเป็นใครเราก็คงยังไม่บอกในตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีที่ลานดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินกันก่อน เริ่มหิวแล้วเหมือนกันหิวน้ำ อะไรกิน มีตามสั่งเหรอคะ ดูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ <laughs> กล้องเกิ้งนี่แบบไม่จับไม่ถ่ายกันแล้วกินจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวรีบกินรีบไป อิ่มเลย พุงออกเลย <laughs> พุงออกแล้วเนี่ย กิน หมดจานไม่เหลือข้าวสักเม็ด
เดินทางต่ออีกกิโลเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณแค่สิบกว่าโลเอง ขับไปชิวๆแบบพร้อมเราพร้อมมากนะ มีถุงมงถุงมือเสื้อกาด
ไปเดินทางต่อ
ไปครับไปครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัย
หมวกสีเห็นจะไกลเลยอะ
<laughs> ชอบชอบสีแดง
เสื้อสวยนะเนี่ย
อ๋อเป็นเสื้อกาดนะ มีกาดปลอดภัยไว้ก่อน
มันเป็นกาดห้าจุดใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ก็จะมีกาดตรงนี้ กาดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ก็คือไหล่สองข้อศอกสองหลังหนึ่งก็เป็นห้าจุดถูกไหม
ใช่ เวลาล้มมันก็จะกันกระแทก save body ของเราไว้
ไปเดินทาง นำหน้ามาเลย
เติมพลังจนอิ่ม เราก็มุ่งหน้าสู่ลานกางเต็นท์ campmore จุดหมายของเราในวันนี้
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ฝุ่นเข้าตา เคืองเลยอ่ะ มันลอดช่องน้อยๆเข้าไปจนได้ เอาเขาเลี้ยว
โอเคโอเคไป
เราต้องตรงไป อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว
เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาเที่ยว แต่ครั้งเนี้ยมันพิเศษกว่าที่เคย เรารู้สึกได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ได้มองวิวสวยๆ ได้สัมผัสแรงลมที่ประทะกับหน้า ราวกับเป็นนกที่กำลังโบยบินอย่างอิสระ ได้ยินเสียงธรรมชาติรอบตัวตลอดทาง ยกเว้นเสียงเครื่องยนต์จากมอเตอร์ไซค์
โอ้ยได้สบาย
ถึงเส้นทางจะไม่ได้ราบรื่นตลอด แต่เราก็ไม่หวั่น Sleek อี วี Type S Pro เห็นคันเล็กๆ น่ารักแบบเนี้ย แต่ก็ลุยเอาเรื่อง ขับสนุกแถมทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะขึ้นเขาหรือวิ่งทางลูกรังก็พาเราไปถึงจุดหมายได้สบายๆ
ใครครับ สวัสดีครับ น้องเป็นใครอะฮะ
ขายผมขายเหล้าครับ
<laughs> ปิดกล้องก่อนครับ
โอ้เป็นไงบ้างขี่สนุกไหม
หน้าดำเลยอ่ะ
จริงเหรอเฮ้ยแบบสีเข้ากันมากเลยนะสีขาวสีดำละเมอจริงๆก็อยากได้รถมาขี่เล่นต่างจังหวัดบ่อยๆอะติดต่อละเมอได้ตรงนี้นะครับละเมอ R A M E R นะครับผมฝากด้วยนะครับ
เราเรามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายหรือเปล่า
ครับจริงเราไม่นัดหมายเลยคือก่อนหน้านี้เราไม่เคยนัดหมายเลยแล้ว
เราไม่เคยนัดกันเลยแต่ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากหน้าดำเลยอ่ะ
ใช่
ไหน
เฮ้ย
หน้าดำเลยอ่ะแต่สนุกมากเลยนะ
พี่ดำ
ถ้าบัฟเอาไม่อยู่ไหม
พอบัฟก็ได้อยู่ได้อยู่แต่ไอช่วงเนี้ยสีมันเข้มขึ้น
อ่าลองถอดแว่น
ไม่ก็บอกแล้วให้ซื้อแว่นตัวไอ้นั่นที่กัน ยู วี
คือคือปกติพี่ต้องใส่ไอ้โม่งนะไอ้โม่งครอบอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่หมวกซับอีกทีหนึ่ง
ก็จะเป็นรอยอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่มันจะมีไอ้นี่กันอยู่ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ในที่สุดเราก็มาทันแสงเย็นนะคะ แล้ววันนี้พิเศษมากๆก็คือปิ้นมากับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Sleek อี วี นะคะ เป็นรุ่น Type S ตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะเนี่ยแหละเขารุ่น Pro อ่ะเขาจะมีแบตมาให้สองก้อนใช่ไหมสามารถขับได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ขับง่ายมากๆ นี่ปิ้นขับมากันคนละคันเลยนะ พี่หมีคันนึง ปิ้นคันนึง สนุกมากๆเลยอ่ะ เราเพิ่งเคยสัมผัส feel นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาแคมป์ ติดใจแล้วอ่ะทำยังไงดี เดี๋ยวทริปหน้ามันอาจจะต้องมีอีกแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ปิ้นจะต้องกางเต็นท์แล้ว ไม่งั้นถ้าพูดเยอะเดี๋ยวแสงหมดก่อนแล้วเราจะไม่ได้ไปทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่เพชรเขาจะเอาเจ็ตสกีมาให้ ปิ้นก็อยากเล่นเจ็ตสกีนั่นแหละ แต่ว่าจะต้องเตรียมตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะได้แบบว่ามีเวลา ไปทำอย่างอื่น โอเคค่ะ เดี๋ยวปิ้นจะเริ่มกางเต็นท์เลยนะ จุก จุกตะขอหลุดหายเลย ใจเย็นๆ ถ้าเราช้ากว่านี้เราจะไม่ได้เล่นเจ็ตสกี เราต้องรีบ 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 นี่รีบแล้วนะ <laughs> เกี่ยวไว้ข้างไหนวะ วันนี้เราก็มาแบบสายเบา ไม่มีอะไรมากนะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีเต็นท์ มีข้าวของเครื่องนอน แค่นั้น อุ้ย เดี๋ยวจริงๆเราต้องกางเต็นท์ตรงนี้นะ เราจะขยับรถก่อนไหม ได้ได้ งั้นเดี๋ยวเอาของบางอย่างวางไว้นี่ก่อน แล้วก็ขยับรถ โอ้ย มาสายเบาก็ต้องเป็น Polar เนี่ยแหละ จริงๆ เต็นท์ Polar นี่คือเหมาะกับสายมอไซค์มากเลยนะ เพราะว่าเวลาเก็บเต็นท์เนี่ยเขาเหลือแค่นี้เอง แล้วก็มัดท้ายมาเหมือนเราเนี่ย น้ำหนักเขาแค่ประมาณสามกิโลเองนะคะ แล้วก็มีหลายสีหลายลายให้เลือก เป็นแฟชั่นเต็นท์เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเราก็มีเต็นท์ Polar หลายลายมากๆเลย แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหลังใหม่เอามาอวด ตัวนี้เป็น Limited Edition นี่เป็นลายนี้นะ เดี๋ยวกางเสร็จแล้วให้ดูอีกทีนึง ถ้าให้ดูไม่ทันเดี๋ยวก็ดูพรุ่งนี้เอาแล้วกัน <laughs>
ร้อนไหม
ร้อนอยู่ นี่ว่าแดดมันเฟดแล้วนะ แต่เดี๋ยวพอแดดหมดปุ๊บนี่หนาวเลยที่เนี่ย <laughs> ไม่ละ ตอนขี่มอไซค์มายังไม่ไหม้เท่าตอนกางเต็นท์เลยอะเฮ้ยรีบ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 ไปหน่อย
แสงอาทิตย์ตกยามเย็นของ campmore คือความมหัศจรรย์ที่เปี่ยมไปด้วยมนต์สะกด มันไม่ใช่แค่แสงที่ส่องลงมา แต่เป็นความงามที่สามารถหยุดได้ทุกสายตาไว้ชั่วขณะ แสงสีส้มที่สะท้อนระยิบระยับบนผิวน้ำ ให้ความรู้สึกสงบ อ่อนโยน และอบอุ่นในเวลาเดียวกัน
ทำไมขับเจแล้วคว่ำอ่ะ
ไปสองคนไง ตอนแรกมันก็ไม่คว่ำแต่ว่ามีมีคนนึงอยู่ข้างหลัง
ใครซ้อนอ่ะ ใครซ้อนอ่ะ
น้อง
อ๋อ
เปียกยันหัว
ประเด็นคว่ำมาทั้งเรือทั้งคนเลยก็เลยตกใจ เรือคว่ำเลยอะบินพลิกได้ฮะ ของหน่วยคว่ำแล้วอะ
น้องลูกอยู่อย่างนี้ไง หนาว
พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยววันนี้มันมืด
เออ แปลงร่างแล้วนะคะเมื่อกี้ไปเล่นเจ็ตสกีมาแล้วก็คว่ำกลางอ่างเก็บน้ำด้วย แต่ว่าทางช่องปิ้นไม่ได้ถ่ายไว้ จะไปดูได้ที่ช่องละเมอนะคะ ช่องละเมอก็เก็บภาพไว้ <laughs> เรียบร้อยเลย กะจะแกล้งเขาแท้ๆ แต่ว่าเวรกรรมตามทันนะ แล้วก็ปิ้นอะถ่ายช่องอยู่ใช่ไหม แต่พอได้ยินเสียงเขาสตาร์ทเจ็ตสกีแล้วแบบวิ่งปรีเข้าไปหาเข้าไปเล่นด้วยกับเขาเข้าไปขอขี่เจ็ตให้นะคะ แล้วก็ติดไมค์ไปด้วย ตกน้ำตูม ไมค์จุ่มน้ำปั๊บอันนี้เสียงก็เลยจะเบาๆหน่อยนะ ตอนนี้เป็นก็ล้างตัวมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังไม่ได้อาบน้ำแบบ ไอ้นี่ยังไม่ได้อาบน้ำดีๆสะอาดๆ เพราะว่ายังไม่อยากลบหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าไม่สวยนะคะ ดูดิหัวย่องเลย เปียกน้ำเปียกหมดเลย คือตกตูม ตกลงไปทั้งตัวเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ก็ จะถึงเวลาดินเนอร์ของเรานะคะ ก็ นั่งชมวิวชมบรรยากาศไปก่อน วิวตอนนี้ดีดีข้างหน้าเราก็เป็นช่องละเมอเขากำลังถ่ายของเขาอยู่นะ เดี๋ยวเก็บเบื้องหลังให้ดูอะ อันนี้นะคะก็เป็นช่องละเมอที่กำลังถ่ายอยู่ตรงหน้าเรา มาเป็นกองเซตใหญ่เลย ดูดิ เอาแชมป์เทเสร็จแล้วเนี่ย นี่คือน้องแชมป์นะคะ น้องแชมป์เป็น ตากล้องอีกคนนึงเป็นผู้ช่วยพี่หมี <laughs> ถ่ายไม่ทัน เทเสร็จแล้ว จุดเตาเรียบร้อยแล้ว นี่ มื้อเย็นของเรา มื้อดึก มื้อค่ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มื้อสุกที่สุด
<laughs> มื้อสุกที่สุด มื้อสุกที่สุดเหรอ หมูกระทะ เฮ้ย ควัน ควันเต็มเลยว่ะ โอ้ย ควัน เยอะจัด
ความมันแรงจัด
นี่มันมือย่าง มือฉมัง เขาต้องพูดว่าไง มือฉมัง มือ มือย่างอันดับหนึ่ง มือวางอันดับหนึ่งเรื่องการย่าง อ่ะ ยังไม่จบ จริงปะเนี่ยเสียใจนะเนี่ยแม่ย้อย
ดี
ช่องอนันต์เป็ดหรือเปล่าแม่ย้อย
ถ้าพี่พี่พูดจะพูดว่าเป็นไอ้นี่นะแม่อีกอย่างอีกแม่หนึ่งอะ <laughs> คิดอยู่ได้อย่างอย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านนู้น บ้านนู้นเขากำลังถ่ายงานกันอยู่ เราจะเข้าไปค่อยๆแอบดูนะ ว่าเขาทำอะไรกัน เราต้องไปแบบแอบๆนะ ค่อยๆเสียงเบาๆ เงียบๆเสียงเบาๆ เหมือนเวลาแบบเราไปดูหนังเราซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้เป็นเอาหมูกระทะเข้ามากิน
เออมันแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะ
อาสาเฝ้าร้าน
อ่ะเฝ้าร้านมันก็ต้องมีการเรื่องเรื่องชำระเงินอะไรเงี้ย
หมายว่า
นี่ไงเขากำลังถ่ายกันอยู่เราต้องเสียงเบาๆ
อย่างเงี้ยในกองทิปสิบบาทช่วงนั้นนะสามตัวสิบบาท
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมีพาเพลินนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าเดินอย่างเงี้ยมานั่งคุยด้วยกันดีกว่า
เรามานั่งคุยด้วยกัน เรามานั่งวีรกรรมคุยด้วยกันดีกว่า
ในช่วงที่เขาคัดอยู่เราก็เข้ามาเล่นกับพวกเขาแล้วก็หาหมูเพิ่ม
ก็คือตรงนั้นหมดแล้ว
ใช่ ตรงนั้นหมดแล้ว
แบ่งให้เขาไหม
เกิด
เขินใครไหนเราเราชอบผู้ชาย
เกิดทุกคนเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะเป็นอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก ไม่รู้ว่าพี่เพชรจะพาไปเที่ยวที่ไหน พี่เพชรจะพาไปเที่ยวหรือเปล่า
ครับ
พี่เพชรพาไปเที่ยวใช่ไหม
ได้เดี๋ยวพาไปห้างสรรพสินค้า
ไปทำไมห้าง เดี๋ยวเราก็อาจจะออกไปขับรถเล่นหาอะไรกินชมวิวกันแต่เรามีมอไซค์มาแล้วเราขับออกไปได้ชมวิวเงี้ยๆให้ดูโฉมหน้าเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งนะคะ
ชมวิว
พี่เพชร campmore
เห็นจนเบื่อแล้ว
บางคนอาจจะเห็นจนเบื่อแล้วนี่มีหลายคนเขาคิดว่าหมีพาเพลินเป็นหุ้นส่วน campmore
อ้าวไม่ได้ก็คุณ
คนจริงเหรอไม่ไม่คือเรามาบ่อย
คุณสิ
พี่หมีปิ้นแล้วก็พี่เพชรก็คือเป็นเพื่อนๆกันเนี่ยแหละแล้วเจอกันบ่อยๆ
ครับ
ถ้าเรามาสุพรรณเราก็แวะที่ campmore เนอะมาหาพี่เพชรพี่เพชรไปแถวรังสิตก็แวะไปหาเราอะไรอย่างนี้
ครับ
วันนี้พี่เพชรก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวของเรา
ครับผม
นะ
<laughs> เดี๋ยว
เจอกล้องเจอไมค์ไปไม่
นะ
ไปหมดแล้วเดี๋ยวขอทดลองขี่เลยนะ
เป็นเลย แต่ถ้าไม่มี ได้
ได้ไหม
ขี่ดีมากเลยเมื่อวานลองนิดนึงแล้วใช่ไหม
ยกล้อได้ไหม
อย่าเลยเดี๋ยวเพิ่งนะเก็บไว้ก่อนเก็บล้อไว้ก่อน
เดี๋ยวลอง
พี่จริงๆอะถ้าไม่มีกล้องไม่มีไมค์พี่เพชรเป็นคนที่พูดเก่งคุยสนุกมากนะแต่พอเจอกล้องปุ๊บ
เขิน
เขิน เขินไปไม่เป็นเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะรถไฟฟ้าไป
ใช่เราจะเอารถไฟฟ้าไปเที่ยวข้างนอก
เมื่อคืนชาร์จเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ชาร์จแล้วให้พี่เพชรไปชาร์จให้ใช้เจ้าของร้านเป็นไงล่ะ
โอ้มัน
ทำทุกอย่างครับ
มันชาร์จไวไหม
ชาร์จไวไหมฮะ
ไปผมเสียบแป๊บเดียว
ใช่
มันก็ชาร์จ
ตอนตอนมีชาร์จที่คอนโดก็แป๊บเดียวเหมือนกันเอาเสียบแป๊บเดียวคือเสียบชึก
งงวะ เออแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
แล้วก็ปล่อยเลย
แล้วก็ปล่อยเลย
ก็คือ
จากศูนย์ไปร้อยใช่ไหมชาร์จปกติเลยประมาณสามชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็น
สามชั่วโมงครึ่ง
fast charge ก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองเดี๋ยวรอวินรอแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน รอตากล้องเราตื่นด้วยนะคะน้องแชมป์น้องแชมป์หนักไปหน่อยเมื่อคืน นี่พี่หมีเอาไมค์มาให้ปิ้นใช้นะคะ เมื่อวานอ่ะ ปิ้นลงไปเล่นเจ็ตสกีใช่ไหมเราก็เจ็ตสกีมันคว่ำทีเนี้ยปิ้นมาเห็นที่หลังว่าไมค์มันยังหนีบอยู่ที่อกดีมันไม่หล่นลงน้ำไปแต่มันก็เปียกแหละ หันแบบอย่างเงี้ย น้ำไหลมา
อย่าเรียกว่าเปียกดีกว่าน้ำเข้าไปข้างในเต็มเลย
น้ำเข้าใช่ก็คือแบบ เทอย่างเงี้ย เทจากรูลงมาน้ำหยดออกมาเต็มเลยนะคะก็ตอนแรกก็คิดว่ามันพังแล้ว ปิ้นก็เลยบอกให้พี่หมีเอาไปใส่ซิลิก้าเจลไอถุงกันชื้นอะแช่
ในกล้องแล้ว
อ่า
ของกล้องอะครับ
เอาใส่ใส่ไว้
ใส่ในถุงอีกทีนึงก็รูดให้มันให้มันให้มันเป็นสุญญากาศเพื่อจะ
อ่าเพราะเราไม่มีกล่องเนาะถ้าจริงๆอะ
ใช่ครับมันจะได้ดูด
ถ้าใส่กล่องอะมันจะดีมากเลยเพราะมันจะดูดความชื้นออกไปใช่ไหมแต่เราไม่มีกล่องเราก็ใส่ถุงถุงกล้องแทน ให้มันดูดความชื้นแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยพี่หมีก็เอาไปตากแดดอยู่เมื่อเช้านะคะตากทั้งถุงนั่นแหละ นี่มาเปิดได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึงเสียงเข้าอยู่ใช่ไหมถ้าไม่พังอ่ะปิ้นโฆษณาให้ขนาดนี้
ครับเสียงเข้าอยู่นะ
ดี เจ ไอ ต้องเข้าปิ้นแล้วนะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าของอิเล็กทรอนิกส์อย่างพวกไมค์หรือว่าโดรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดรนของเราก็เคยตกน้ำแล้วก็มันก็ดับไปเลยทีเนี้ยเราก็เอาไปส่งพัสดุไปที่ร้านซ่อมเนอะแล้วก็เอาซิลิก้าเจลอ่ะใส่เข้าไปในกล่องพอไปถึงร้านซ่อมเขาบอกว่ามันแห้งดีมากเลยไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่เลยอันนี้เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะถ้าใครที่ประสบพบเจอปัญหาแบบนี้นะก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้อย่าเพิ่งเปิดนะ
แนะนำให้พกเวลาออกมาเนี่ยนะ
ใช่เวลาที่เราไปเที่ยวหรือว่าไปไหนให้พกซิลิก้าเจลติดไว้เวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองใช้วิธีนี้ดูอย่าเพิ่งเปิดนะคะไม่งั้นมันจะช็อตเลยก็เอาซิลิก้าเจลใส่ดูดความชื้นออกไปก่อนแล้วค่อยมาเช็คที่หลังแบบนี้
คิดว่าน่าจะใช้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้กราฟเสียงมันขึ้น
ขึ้นปกติเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ไปตัดดูเอาคลิปออกมา
ใช่
on เดี๋ยวก็รู้ว่าเสียงเป็นยังไง
เราชวนเพื่อนๆออกมาขี่รถเล่น ต้องบอกเลยว่าทางเข้าออกของลานกางเต็นท์เนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นและทางชัน แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่ารถไฟฟ้าของ Sleek อี วี Type S Pro มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด แถมตัวมอเตอร์กำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ขึ้นเขาทางชันได้สบายๆ
รถมันแรงรถมันแรง
เดี๋ยวไปหาขนมกินนะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปไปแง้นกัน ไปต่อเลย
อย่าไปหาขนมกินนะ ไอ้อะไรใช่
กี้พี่เพชรพามาร้านหนึ่ง
ครับ
ปิด
เอาละ ไปเราไปหาร้านใหม่
ขับมาตั้งไกล
เราไปร้านใหม่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตะโกดินแดงแทน
เออไป
ได้ไปกันบ้างตะแก ฮะ เสื้อเสื้อเหรอ เอาคันคัน ไปป้าตะกร้า อันนี้ record หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ record นะฮะ อ๋อโอเค เจอกันครับผมวัยรุ่น
ถึงแล้วอีกฝากฝั่งของ campmore เรามาถึงที่ตะโกดินแดงนะคะ ที่นี่เราก็เคยมากางเต็นท์ลานชื่อจูบติ๋มที่ริมบึง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเดิมจูบติ๋มที่ริมบึง
ดูหน้า
ต้องเรียก
ดูหน้า
เรียกให้ถูกนะ
ได้ครับมันแกะ
ช่วยด้วย
ไม่ต้องแกะครับแกะไม่ก็อยู่กัน
มันดึงไม่ออก ดึงอยู่
เดี๋ยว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 ดิปล่อยมือปล่อยมือสิ
มันดึง นี่เป็นหมวกกันน็อกรัดคอตาย อ๋อ
อันนี้คุณเป็นไงฮะคุณก้อง
สนุกมากครับ คือ
แล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงต่อ
พูดอะไรต่อไม่ถูกละ
เฮ้ยคุณต้องมาขับรถไฟฟ้าดิ
ผมผมขับแล้วเนี่ยมันสนุกมาก
อัตราเร่งคุณสู้รถไฟฟ้าไม่ได้นะ
ใช่
จริงเหรอ
เออ
คือตัวนี้ผมเห็นว่ามันพุ่งมากเลยนะ
ใช่
ผมอยากอยากได้สักคันเลยอะแต่แบบตอนนี้ผมขอไปซื้อน็อตก่อน
น็อตน็อตหลุด
<laughs> น็อตหลุด
น็อตหลุดอยู่คันหนึ่ง
ขับไปดูไม่เป็น
สวัสดีค่ะ อ๋อมาดูรถนะคะเมื่อกี้มันขับสนุกมากพี่เพชรที่ลองขับเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะ
อัตราเร่งดีมาก
ใช่ไหม
พุ่งปี๊ดปี๊ด
สนุกเลย
อะไรนะฮะ
อะไรพุ่งปี๊ด
อะไรอะไรฮะ
พุ่งปี๊ดเลย
อะไรพุ่งปี๊ดเหรอฮะ
เร่งปูดเล่นปี๊ดโอ้ย
อัตราเร่งเอ๊ะอัตราเร่งใช่ไหมฮะ
อะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
เดี๋ยวห้ามพูดสองแง่สองงามนะครับผิดหมดแล้วตอนนี้
แต่ขับสนุกจริงแล้วก็แบตยุบไปนิดเดียวเองนี่เราขับมาไกลอยู่นะเมื่อกี้แล้วก็เลยไปนู่นอีกใครพาไปก็ไม่รู้ตอนแรกมันบอกให้มาที่นี่เนี่ย ก็ต้องกลับมาที่นี่อยู่ดี
จะไปลองรถตอนนี้เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแบตเหลือเยอะไม่น่าเชื่อ
นี่ของเป็นก็เหลือเป็นเหลือแปดสิบแปด
โอ้แล้วกดกันเต็มแม็กเลยนะ
เดี๋ยวเราไป
โอ้บิด บิดสุดเลยนี่แบตเป็นเหลือแปดสิบห้ากับแปดสิบเอ็ด
เออเพราะว่าพี่เพชร
ลงไปนิดเดียวเอง
น้ำหนักเยอะ
เขาอ้วนฮะ อ้วนฮะ
ใช่
อ้วนครับ
ก็เลย
พี่เพชรน้ำหนักเยอะกว่ามันก็ต้องแบกแบกน้ำหนักที่เยอะกว่าเป็นตัวเบาเป็นหนักแค่ประมาณสี่สิบเจ็ดเองบิดสนุกมาก
น้ำหนักเยอะหน่อย
ไง
กระโดด <laughs> เจอหลุมกระโดดมาด้วย
เป็นไงครับเพราะว่าแบตขี่ได้ไกลเพราะว่ามันแบตสองลูกเหรอ
วันนี้เป็นตัวโปรก็จะมีแบตมาให้สองลูกนะคะ ขับมันขับลืมไปเลยแล้วก็สำหรับคนที่อยู่คอนโดอย่างปีนี้อยู่คอนโดนะมันไม่มีแท่นชาร์จข้างนอกเราชาร์จส่วนกลางไม่ได้ใช่ไหมเราก็ถอดแบตเนี่ยไปชาร์จบนห้องได้ด้วย
ถอดตรงนี้มันจะถอดได้ใช่ไหมฮะกดเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่ถอดได้ฮะ
อ่ะ
นี่ไง อ่าแล้วเราก็ยกออกไปนี่
เฮ้ยเบา
โอ้ยเบา
นี่ยกออกไปชาร์จข้างนอกได้
ชาร์จประมาณกี่นาทีครับ
อ่ะ ถือใหญ่
คืออยากรู้ว่าแบตหนึ่งอ่ะชาร์จในการขี่ในถึงจะเต็ม
เอาวางก่อน
ประมาณช่วงเต็มไหม
กี่นาทีกี่นาที
เออ คือคือวัน
แล้ว fast charge นะครับ
คือคืออันนี้ fast charge ครับทุกคนครับผมให้ดูแบตว่าแบต แบตของแบตเตอรี่รถเนี่ยครับคือมันวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลใช่ไหมฮะที่เขาการันตี
สองสองลูก
สองลูกใช่ไหมฮะคือสองลูกเนี้ยวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นการใช้พลังงานที่แบบได้ไกลแล้วมันมันมันไกลกว่ารถไฟฟ้าปกตินะฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออแล้วแล้วแล้วถ้าไปชาร์จนะ คือใครที่ได้ไปผมมองว่าเฮ้ยมันสะดวกกับแบบว่าคนที่เป็นแบบเด็กมหาลัยหรือว่าใครที่แบบอยู่หอพักอะไรเงี้ยต้องการขับไปโรงเรียนเนี่ยใกล้ๆเงี้ยนี่ผมแนะนำ เอาไปชาร์จข้างบนห้องเลย เนาะปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยแล้วมันปลอดผมชอบการเทคโนโลยีของการบิดกุญแจนะปุ้งแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบ เทคโนโลยีอ่ะ
ครับ
มันดูไฮเทคอ่ะปุ้งขึ้นมา
ครับ
ใช่
หนักไหมฮะ
ช่วยถือด้วยช่วยเราถือ
คุณคุณคุณลุกขึ้นมาคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณถือคุณถือ
คือ อ่ะ เนี่ยผมมองว่าผมว่า แบบแบบ
ไอ้ลูกไอ้ลูกคนละเลยคนละลูก
มันไม่มันไม่หนักทุกคน
หนาปิ้น
อ่ะสมมติว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะสมมติว่าเป็นนักศึกษาคุณนะสมมติว่าเป็นนักศึกษาแบบเนี่ยถือเนี่ยอ่ะให้ถือเป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่เป็นไรถือว่าบ้านอยู่ฝั่งนู้นเลย
โอ้โหเดินข้ามน้ำได้
เดินไปชาร์จแถวนู้นอ่ะมาเดินเดินไปชาร์จเดินไปชาร์จ
พอ เอาไป
แกล้งแกล้ง
สนใจไหมฮะสนใจไหม
ใจฮะจริงๆผมก็
พูดขนาดนี้
อยากได้ฮะ
เดี๋ยวเอาไม้ใกล้ๆปากนะครับผม
อยากได้อยากได้รถไฟฟ้าเอาใช้เพราะว่าเพราะว่าเอาไปใช้แบบขับรถไป เอ่อทำธุระนิดหน่อยไม่ต้องไกลมากครับผมว่าตรงนี้ก็สะดวกนะเพราะว่ามันก็
ขับในเมืองเนาะประหยัดเลยอะ
เออ ประหยัด หรือว่าใครจะขับเอาไปขับแก๊ปขับไลน์แมนขับอะไรที่ขับได้คุ้มเลยนะครับผม
เมื่อกี้อะไรนะเด็กมหาลัย
เด็กมหาลัยครับผมเดี๋ยวมอลัง
เหมือน ซื้อให้เด็กมหาลัย
ซื้อให้เด็กมหาลัยใครที่ นะครับก็สามารถเปย์ได้โดยรถไฟฟ้าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
คุ้มค่าฮะเข้าช่องละเมอได้นะครับผม
อืม ครับผมฮะยินดีครับผมครับผมครับขอบคุณนะครับลูกค้าครับสีเทานะครับสีเทา
สีเรา
สีเทาสีขาวก็สวยฮะสองคันก็ดี
การได้ออกเดินทางกับเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกัน มันเหมือนว่าเราได้แบ่งปันโลกใบเดียวกันในมุมที่ต่างออกไป ทริปนี้พิเศษตรงที่เป็นครั้งแรกที่เราได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปแคมปิ้ง ความรู้สึกของลมที่ประทะหน้า ถนนที่ทอดยาวออกไปกับเสียงหัวเราะระหว่างทาง มันทำให้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำดีๆ ทุกอย่างมันช่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย นี่แหละคือเสน่ห์ของการเดินทาง ที่สำคัญทริปนี้ยังไม่จบ เรื่องราวสนุกๆยังคงรออยู่ ติดตามได้ อี พี ต่อไปนะคะ
เที่ยวไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยค่ะ
ผมร้อยเดียว
ทำไมตาเยอะมาแล้วอะ หมีละเมอ
มีหมีพาเพลินค่ะ
เจอนี่
เราจะรวมช่องกันที่ชื่อ
นัด
หมีละเมอ เจอนี่
อ่าก็เดี๋ยวเราทำคลิปคลิปนี้นะครับคลิปเดียวครับแล้วก็
เออ ครับ ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว